เริ่มเห็นคอมันแล้วค่ะ คอมันสูงกว่าสะพานนี่ค่ะ อ๋อ นี่คืออะไรนักเรียน
ยีราฟค่ะ นี่คือยีราฟ
Giraffe Giraffe เดี๋ยวเราจะไปดูยีราฟกันนะคะ โอ้ยยีราฟคอยาวค่ะ ยีราฟคอยาว ว้าวจ้าเอ๋ ฮัลโหลยีราฟฮัลโหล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 ยีราฟ ฮัลโหลฮัลโหลยีราฟ นี่แหละยีราฟคอยาวน่ะ คอยาวคืออะไรภาษาอังกฤษคอยาว long neck long neck คอยาว ยีราฟนี่ตัวสูงนะคะ ตัวสูงภาษาอังกฤษคือใครคะ โอ้ มันกำลังกินอะไรนะ กินใบไม้ คำว่าใบไม้ภาษาอังกฤษคือ leaf They are eating leaf leaf คือใบไม้ค่ะ ส่องใกล้ๆเลยนะคะ โอ้ ตื่นเต้นมากเลยยีราฟ
ไปดูตรงนู้นไหม
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงครูจะไปดูมันใกล้ๆ
เยี่ยวเยี่ยมปากโคตร
อ่ะลูกไปไปเดี๋ยวครูจะดูมันใกล้ๆ
ลาบลูกพ่อ
เดี๋ยวมันจะกินมือเธอนะประกาศสิทธิ์
ไม่กินครับไม่กินครับ ผมป้อนมาหลายตัวแล้วครับ
นะระวังนะลูกระวังนะ
ลาบ
อ่ะ eat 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 กระดับกระดับกระดับมาหน่อยกระดับกระดับมาหน่อยแล้วยีราฟเร็ว
กระตึกกระตึก
มันเธอก็ยื่นไปดิอ้าย
เออแจ๋ว
เออยีราฟมันกินใบไม้นะคะ อ่ะ
มันไม่เดินมาเลยอ่ะดาริ
คอมันยาวมากเลยนะคะ คอยาวยีราฟนี่คือยีราฟนะคะ Giraffe giraffe อ่ะอ่ะอ่ะมันเอาแลบลิ้น มันเอาลิ้นแลบนะคะ ลิ้นแลบ มันเอาลิ้นแลบเนี่ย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 เห็นลิ้นมันไหมคะ เห็นลิ้นมันไหมคะ เนี่ยอ่ะมันเอาแลบลิ้น อ้าปากค่อยๆกินนะโอ้โหลิ้นมันยาว มันไม่ยอมกระเยบมา ระวังมันจะงาบมือเธอนะเออเห็นลิ้นยีราฟไหมล่ะยีราฟ you see giraffe ยีราฟยีราฟเด็กๆเด็กๆตื่นเต้นมากเลย
ไปดูช้างกัน
ไปดูอะไรลูกไปดูอะไร
ช้างครับ
อ่ะไปดูช้างสิ